ไม่ว่ากี่ครั้งที่มองภาพถ่าย คนแรกที่ใจเป็นต้องมองหาทุกที ไปเจอสิ่งไหนไม่ว่าร้ายดี ยังต้องคิดถึงคนคนนี้
ฟึบ แล้วเรามาดูนะครับว่า
อยากโทรไป เล่า
นางเอก
ให้ฟัง
สวยมาก
หลับตา แค่หลับตา ถ้ารู้สึกเหงาและต้องมองหาถามว่าฉันจะคิดถึงใคร เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธอ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่หยุดใจตรงนี
เมื่อไร้ก็ใช่
คนที่ฉันรักคือใคร
เธอ ใช่เธอ
เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น
ก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า
ให้ จะแนะนำนะครับนี่คือ แต่งตัวมาเต็มมากแล้วก็เฟรมลงมา เท้าแตะ
รูปนี้เขาบอกว่าสนามหญ้าสนามหญ้า
บ่อยๆจะคิดไปตั้งแสนไกล ถ้าเกิดในใจเธอน่ะคิดไม่ตรงกัน
มันคงเป็นฉันที่ร้าวรานแต่ลึกๆในใจของฉันก็คงเป็นอย่างเดิม
หลับตา
แค่ หลับตา
ถ้ารู้สึกเหงา
และต้องมองหา
ถามว่าฉันจะคิดถึงใคร
ฉันจะคิดถึงใคร
เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธอ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่อยู่ใจตรงนี้
ก็ใช่เธอ
คนที่ฉันรักคือใคร
ใช่เธอ
เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น ก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธอ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่อยู่ใจตรงนี้ คนที่ฉันรักคือใคร เธอรู้บ้างไหมใช่เธอทั้งนั้น เมื่อไรก็ใช่เธอ
ใช่เธอ ที่ฉันมั่นใจ
It's you ก็ไม่รู้ในใจเธอนั้นใช่ฉันบ้างหรือเปล่า It's you, baby. It's you, it's you, it's you, you, you. Oh yeah, yeah. No.
ก็ไม่รู้ในใจเธอ
ปิดกล้อง หลับตา ถ้ารู้สึกเหงา
แล้วลองมองหา
ถามว่าฉันจะคิดถึงใคร อ้าว
เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
เย้ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงรถรางแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหนคะเฟย์
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะขึ้นเจ้ารถไฟลอยฟ้านี้นะคะไปลงที่สถานี Raleigh Station ค่ะเพื่อจะไปเจอกับนกแก้วลอรี่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ที่ Laurier Grove นั่นเอง
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่นู่นเนี่ยจะเป็นยังไงและทำไมเราถึงต้องนั่งรถรางไปถึงนู่นเลยค่ะ
เข้ากันเถอะ เข้าไปเลย
ใครกันแน่ที่สั่นฉันก็สั่นก็สั่นไปงานเองแหละ
ตอนนี้ค่ะพวกเราก็พาเพื่อนๆนะคะมาขึ้นรถไฟลอยฟ้าค่ะหรือที่เรียกว่าพาโนเรลนั่นเองเพื่อที่จะไปที่สวนนกแก้วของนกแก้วลอรี่ที่ใหญ่ที่สุดเลย เรียกว่า Lorry Loft นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าที่นั่นเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วก็พิเศษยังไงเราถึงจะต้องนั่งรถลอยฟ้าไปลงที่นั่นนะคะ
ใช่ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นนกแก้วลอรี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปลงที่ Lorry Station แป๊บเดียวค่ะ อึดใจเดียวนิดเดียว
ระหว่างทางเราก็ชมสวนไปด้วยนะคะ
คือเห็นได้จากมุมสูง
นี่สวนนก
แค่ตอนนี้ทำให้ความรู้สึกเราเหมือนอยู่ในป่าเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบได้เห็นในมุมสูงที่ปกติถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นเจ้ารถไฟลอยฟ้านี้คงจะไม่ได้เห็นแน่ๆ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ไม่อยากจะเจอร้อน แล้วก็เดินชมเองข้างใต้นะคะ แต่ว่าสามารถขึ้นมานั่งบนรถนี้ แล้วก็เห็นได้รอบๆเหมือนกันในมุมสูง แบบพาโนเรล ว้าวถึงแล้วค่ะ Lorry Station
ว้าว ตอนนี้ค่ะเราลงจากรถรางลอยฟ้าแล้วนะคะ อยู่ที่ Lorry Station นะคะ เราจะไปดูกันว่าเจ้านกลอรี่สีเจ็บๆเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูใกล้ๆกันเลย
นี่นะคะเราก็จะเข้าไปในส่วนของ Rolly Loft แล้วนะคะ
ไม่นะไม่นะไม่คิดนะรู้สึกดีนะแต่ดีนะมันดีตอนเป็น
สุดยอด นี่เป็นแบบเลี้ยงนกไว้แบบอิสระมากๆเลยนะคะ มันสามารถบินมาเกาะไหล่เราได้โดยไม่รู้ตัวด้วย
นี่นะคะเป็นน้ำผึ้งค่ะที่เรานะคะจะเอาไปให้นกค่ะนกก็จะมากินใช่ไหม
ได้แล้วขอบคุณนะคะ
นี่นะคะเขาก็จะขายอยู่ที่ถ้วยละ3 เหรียญค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้เจ้านกกินนะคะสัมผัสธรรมชาติเพราะว่ากรงนกที่ว่านี้นะคะจะเป็นกรงนกขนาดใหญ่ค่ะที่จะมีเพียงแค่ตะข่ายกั้นนะคะให้เราเนี่ยเดินดูนกนะคะที่เขาปล่อยเลี้ยงไว้อย่างอิสระค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกเนี่ยก็สามารถจะมาโดนเราบินโฉบผ่านหรือว่าจะมากินน้ำผึ้งจากมือเราก็ได้นะคะ
ใช่ เพราะนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยว เขาจะให้ซื้ออาหารแล้วก็ให้อาหารนกด้วยตัวเองเลยค่ะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะไปให้กันดูดีกว่า
แก้วไปกินน้ำผึ้งอยู่ค่ะ แก้วไปไหนอันนี้ไม่รู้ค่ะ
<laughs> แก้วแย่งนกกินอยู่แน่เลย แก้วไปให้อาหารนกกัน
ไม่นะไม่นะไม่คิดนะ ดีนะแต่ดีนะมันดี
โอ้ ยนกก็จะจิกจิกจิกกินแบบนี้นะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ
แต่
มีการเอาขาจับไว้ด้วยนะคะ
นี่ โอ้
โอ้
ยกลัวกลัวกลัวตายละ ว้าวกลัวค่ะกลัวค่ะ
น่ารักมากเพราะว่าสีสวยมากว่าไหมคะแก้ว
ธรรมชาติจะสร้างสีสันได้เจ็บจี๊ดขนาดนี้เจ็บจี๊ดค่ะเจ็บจี๊ด
ขอกลับบ้านสักตัวได้ไหมคะ
โอ้ยมันแย่งมันตีกันมันตีกันไม่เอาไม่เอาลูก
Yeah โอ้ไม่น่าเชื่อแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วค่ะ
แย่แย่แย่
เมื่อกี้เนี่ยเอามาให้เกือบจะเต็มเลยนะ
น่ารักมากดูใกล้ๆสีมันสวยมากเลยค่ะ
ใช
นึกว่าย้อมสีมาสีนี่ตีดตีตีตอนนี้ตีตีดมาก
่
แล้วขนนี่ก็เป็นสามมิติมากเลยอ่ะ
ใช่ดูดิ
เหมือนใส่แว่น 3D ดูมันอยู่เนี่ย
โอ้ย
สีสดมากค่ะ
มันจะมีห่วงของกันด้วยนะมีแบบเอาขามาเขี่ยเอ้ยของเราของเรากินไม่ได้นะอย่างเงี้ย น่ารักมาก นะ เมื่อกี้แย่งของคนอื่น
อย่า อันนี้เป็นรอยจิกเล็กๆที่นกฝากไว้นะ อาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่ว่าขามันเล็กนิดเดียวค่ะ ตัวนี้ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดตัวนั้นมาเกาะนี่ก็ พูดไม่ออกเลยอะค่ะ
<laughs> คงสลัดออกไปทั้งถ้วยเลยนะ